อยากอยากพูดว่า AirDrop มั่งไหมแบบ
โอเค
เสียดายจังเลยปอไม่มา <laughs> เนี่ยมันนั่งชอบนั่งเขิน
โอมมีความแบบกังวลขึ้นมานิดนึง ความลับนี้ใครจะรู้บ้างนะ
เออรู้กันหมดแล้วเนี่ยทั้งสตู
เราตกเป็นของเขาแล้ว
เอออุ้ยจริงเหรออันนี้ spoil หรือเปล่า
spoil
spoil เหรอ
spoil
โอเค อ่ะ โอมมองกล้อง จิมมี่มองโอม ลุก
ถ่ายถ่ายไปใช้ได้สองรูป
จริงยังตีกันอยู่ใช้เคอะ ใช้เคแล้วก็ปรับ
โอเค มาพี่ซีพร้อมยังครับ โอเค ขอบคุณพี่พี่สื่อ โอเค
ค่ะ
โอเคพี่